สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์กันนะคะ แค่1สัปดาห์ค่ะ สัปดาห์หน้าเราก็จะเจอกันแล้วนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็ต้องกักตัวนะคะ แล้วก็สังเกตอาการตัวเองให้ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าสู่การเรียน แล้วก็มีงานให้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเตรียมพร้อมเลยค่ะ มานี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย ซึ่งตรงนี้เราได้เรียนกันไปแล้ว คือปฏิบัติกันไปแล้วนะคะป.5 ป.6 นี่ปฏิบัติพร้อมกันเลยนะคะ ดังนั้นเรารู้แล้วล่ะว่าประโยชน์มันเป็นยังไง แล้วคุณครูมาย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อไปว่าต่อไปเราจะยังคิดว่า เราต้องสร้างเสริมสุขภาพตัวเองอยู่ไหม และทำไมเราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางกายของเราด้วยไปเลยค่ะ จุดประสงค์ของเราในการเรียนเรื่องนี้นะคะ ก็คือ 1. อธิบายประโยชน์ของการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะคะ 2. ปฏิบัติตนเพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายของตนเอง นะคะ คุณครูขอเสริมว่าได้ นะคะ พัฒนาได้นะคะ อธิบายประโยชน์ได้ แล้วก็อันที่3สำคัญสุดคือเห็นประโยชน์ของการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของตนเองนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ การทดสอบสมรรถภาพทางกายที่เด็กทำไปนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่เรามีคุณครูฝึกสอนคุณครูกุ๊กใช่ไหมคะการทดสอบนี้จะทำให้เราสามารถรู้ระดับสมรรถภาพทางกายของตนเอง เพื่อที่จะปรับปรุงและสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายของตนเองได้ ก็คือว่า ใครที่ ปฏิบัติไม่ได้อะบางคนบอกว่าคุณครูไปดูเนาะ คนที่กระโดดไกลอะค่ะ กระโดดไกล เด็กๆเห็นสัปดาห์ก่อนไหมคะ สัปดาห์ก่อนที่เราจะปิดอะค่ะ เพื่อนๆเราได้รางวัลกระโดดไกล ได้เหรียญทองด้วย เห็นไหมคะ แสดงว่าเขามีสมรรถภาพร่างกายที่อะไรคะ ที่ดีใช่ไหมคะ ด้านนี้ ด้านกระโดดไกลนะคะ ดังนั้นเขาก็ปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้น ส่วนคนที่ทำไม่ค่อยได้ ก็สามารถฝึกแล้วก็ปรับปรุงด้วยตัวเอง เหมือนที่คุณครูเขาสอนนะคะ เหมือนที่คุณครู ฝึกสอนเข้ามาสอนไว้นะคะ ต่อไป ประโยชน์ของการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายอ้าว ประโยชน์มีอะไรบ้าง เด็กๆไปดูกับคุณครูเลยนะคะ จริงๆมีหลายข้อมากเลยนะคะ ไป หนึ่งคือการทำให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นานโดยไม่เหนื่อยง่าย โอ้ บางคนนี่แค่ฝึกนิดเดียวเองอะค่ะ ครูกุ๊กพาฝึกแล้วอายุก็ยังไม่เยอะไง ไม่เยอะเท่าคุณครูใช่ไหมคะ ก็เหนื่อยง่ายซะแล้วนะคะ อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการ เราก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นโดยการออกกำลังกายใช่ไหมคะ แล้วต่อไปก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะคะ มีประโยชน์มากเลยด้านนี้นะ กระฉับกระเฉงทำกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ อยากให้เขาพูดได้ว่า ช้าอืดอาดเป็นเต่า ยืดยาด ทำเฉยเฉยนิ่งนิ่ง บางทีทำช้าช้าเหมือนคนแก่ คนแก่เดือดร้อนเลยอันเนี้ย <laughs> โอเค ต่อไปค่ะ พัฒนาทักษะในด้านต่างๆให้ดีขึ้นนะคะ อ้าว อันนี้เป็นยังไงเอ่ย ทักษะอะไรบ้างเมื่อกี้ กระโดดก็ต้องใช้อะไรคะ กล้ามเนื้ออะไรคะ กล้ามเนื้อขาในการกระโดดความแข็งแรง หรือการวิ่ง วิ่งซิกแซก อะไรคะ ความไวนะคะ ความไวความคล่องตัวใช่ไหมคะ หรือยืดหยุ่น อ้าว นี่เป็นการแข็งแรงของกล้ามเนื้อและการอ่อนตัวใช่ไหมคะ แล้วก็การสร้างเสริมให้มีบุคลิกภาพที่ดีเคลื่อนไหวได้อย่างสง่างาม เพราะว่าอย่างตัวอย่างคุณครูให้ออกกำลังกายทุกวันพุธ ยืดเหยียดตัวเอง เพื่อทำให้กล้ามเนื้อมันสมดุลใช่ไหมคะ พอสมดุลปุ๊บการยืนการเดินของเราก็จะสง่า สวยงามนะคะ หล่อ หล่อ smart เขาเรียกว่า smart ใช่ไหมคะ แต่ smart นี่แปลว่าฉลาดนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะบุคลิกดีก็ต้องมีความฉลาดอยู่ในตัวใช่ไหมคะ ดูดีไง ต่อไปค่ะ ทำให้มีรูปร่างและสัดส่วนของร่างกายที่ดีขึ้น อ้าว จากคนมีเอวหนาๆ อาจจะ soft ลง หรือใครที่เตี้ยๆ ตัวสูงขึ้นนะคะ หรือควบคุมให้มีน้ำหนักตัว พวกมีน้ำหนักเกิน ควบคุมไขมันตามกล้ามเนื้อ เราควรจะมีกล้ามเนื้อ ไม่ควรจะมีไขมันนะคะ อุ๊ย บางคนแก้ตัวเลย หนูเอาไว้ป้องกันความหนาวของอากาศ จ้า คุณจะเชื่อนะคะ ต่อไปค่ะ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็มีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ เพิ่มพูนประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย รวมถึงส่งผลต่อการประกอบอาชีพให้สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ตัวอย่างของครูก็ได้ คุณครูออกกำลังกาย พาเด็กๆออกกำลังกาย คุณครูป่วยง่ายไหม เด็กๆเคยเห็นคุณครูป่วยไหมคะ ไม่ค่อยเนาะ คุณครูอายุเยอะแล้ว แต่คุณครูไม่ค่อยป่วย คุณครูอะไรคะ มีภูมิต้านทานดี ระบบการทำงานต่างๆของคุณครูดี ในร่างกายของครูเนี่ยจะไม่ป่วยง่าย ดังนั้นคุณครูมีอาชีพเป็นครูค่ะ ต้องเดินขึ้นบันไดตึ๊ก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 อย่างไวเลยแข่งกับเวลา มีผลใช่ไหมคะ ถ้าเกิดคุณครูไปช้าไงคะ ไปสอนน้องป.1 ป.2 หรือว่าสอนพวกเรานี่แหละค่ะ ถ้าไปช้าเป็นไงคะ โอ้โห ตีกันนัวเนียเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ตีกัน หมายถึงเล่นกันแล้วก็หยอกกันนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะ เอาข้ามมาตรการบางอย่างที่เกี่ยวกับการป้องกันโรคไปนะคะ เพราะแตะเนื้อต้องตัวกันบ่อยไง โอเคนะคะ ต่อไปเราไปทำงานกันดีไหม อ้าว ในใบงานนี้นะคะ จริงๆต้องใช้เวลา1สัปดาห์ เอาเป็นว่าครูให้ใช้ เอาแค่3วัน เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งเขาให้ออกกำลังกายอย่างน้อย3วัน วันละครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง นะคะ ให้เด็กๆลงบันทึกตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ค่ะวันนี้เด็กๆทำอะไร ใช้เวลาครึ่งถึง1ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วเด็กๆจะอย่างช่องที่2เนี่ยเขาจะบอกว่าช่องแรกเป็นวันที่ใช่ไหมคะข้อที่2เป็นพัฒนาสมรรถภาพทางกายในด้านไหน เด็กอาจจะยืดกล้ามเนื้อความเร็วความคล่องตัว เด็กๆจะบอกเอาความอดทนเลย3วันเลยก็ได้3วันวันอังคาร ศุกร์แล้วก็อาทิตย์ เพราะว่า วันอังคารต้องมาส่งคุณครูอ๋อไม่ใช่สิเราวันพุธนะคะวันพุธต้องมาส่งคุณครูใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคุณครูอยากให้ถ่ายภาพลงมาก่อนว่าเด็กๆได้ทำอะไรนะคะในวันอาทิตย์ก็ได้สุดท้ายเลยนะคะแล้วกิจกรรมทำอะไร เด็กๆบอกว่าเนี่ยจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อกิจกรรมก็คือเล่นโยคะใช่ไหมคะยืดกล้ามเนื้อหรือเรียกว่า ฝึกความคล่องแคล่วของร่างกาย ก็เด็กก็บอกว่าวิ่งซิกแซกกิจกรรมที่3เด็กๆบอกวิ่งซิกแซกระยะเวลาเท่าไหร่ คุณครูขอตั้งไว้เลยว่าขอให้เป็นครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะเด็กๆสามารถเขียนเวลาได้โดยที่แบบ อย่างน้อยต้อง30นาทีถูกไหมคะ30นาทีถึง60นาทีนะคะแล้วก็ตอบคำถามข้อนี้ มันคือข้อ1นะคะไม่ต้องใส่ข้อก็ได้นะคะพอดีว่าคุณครูแบ่งงานมาให้นะคะมันจะได้ไม่เยอะนะคะ เมื่อฉันได้สร้างเสริมสมรรถภาพทางกายครบ1สัปดาห์แล้วเนี่ยสมรรถภาพทางกายของนักเรียนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรรู้สึกอย่างไรบ้างแต่ต้องทำตามที่ครูบอกนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยเห็นผล ใช่ไหมคะ เด็กบางคนบอกอุ๊ยคุณครูจริงเหรอมันจะไม่เห็นผลจริงเหรอแล้ว พวกหนูจะต้องทำยังไงอ่ะ ทำยังไงล่ะให้ตัวเองแข็งแรงอ่ะทำยังไงล่ะเอาเลือกมา กิจกรรมออกกำลังกายแต่ละอย่างอ่ะมันมีความได้แน่ๆค่ะลูกไม่มีการเสียนะคะแต่ว่าต้องออกกำลังกายอย่างอะไรคะ ระมัดระวังเพราะว่าคุณครูเคยสอนตอนออนไลน์ค่ะที่แล้วไปแล้วใช่ไหมคะเรื่องการทดสอบสมรรถภาพแล้วก็การ ดูแลกล้ามเนื้อของเรานะคะให้ดีให้ปลอดภัยออกกำลังกายอะไรก็ต้องทำให้ปลอดภัยด้วยนะคะเช่นเดียวกับตอนนี้ เด็กๆ กักตัวดูอาการตัวเองบางคนบอกว่ามีญาติมาเที่ยวที่บ้านใช่ไหมคะก็สังเกตอาการตัวเองนะคะเพราะว่าตอนนี้อาการมันจะเหมือนคล้ายๆไข้หวัด คล้าย แพ้อากาศแต่ถ้าเด็กไม่ได้ไปสุ่มเสี่ยงที่ไหนเด็กๆก็ไม่ต้องระแวงจนแบบ อยู่ไม่ได้นะคะกลายเป็นความทุกข์ค่ะบางทีแค่ป่วยด้วยโรค ธรรมดา นะคะ ไม่ได้ป่วยรุนแรงนะคะ ก็ไม่ต้องตื่นตกใจนะคะ ตอนนี้สังเกตตัวเองไว้ก่อน แล้วก็สังเกตคนรอบๆข้างด้วยนะคะ อย่าดูแลแต่ตัวเองนะคะ ให้ดูแลคนในครอบครัวเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีปีใหม่ผู้ปกครองทุกคนด้วยนะคะ ฝากเด็กๆไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ คุณปู่คุณย่าด้วยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันกับเรานะคะ สวัสดีใหม่แล้วก็ให้เด็กๆดูแลตัวเองนะคะ สัปดาห์หน้าเราเจอกันค่ะ อย่าลืมส่งงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองค่ะ สวัสดีค่ะ